สุขภาพแข็งแรงเด้อ
โกโก้ก็อยากมารดน้ำน้ำมูหรอก
เออครับเออครับครับ เออครับเออเรียนเก่งๆนะลูกให้มีความมุ่งหวังเด้อ พ่อแม่เฮาแม่ใหญ่เฮาอาศัยไพ่เพิ่งนะลูกเด้อคอปเตอร์ต้องเฮาต้องสู้เด้อลูก ต้องสู้ต้องสู้ ไม่ไงเพ่นเรามีความหวังกับตัวเด้
ได้ยินบ่ มันก็ไปตัดหมู่บ้านนี่นี่แม่ตัดให้หมู่บ้าน
เพราะว่าแต่ไม่เพ่นล่ะปูย่าคือกันน่ะล่ะ
ปูยากัน
นี่
ตั้งใจเรียน
มีความหวังกับตัวเด้อคอปเตอร์ เห็นบ่ผู้เฮ็ดไว้ทาลูกนั่นเห็นบ่ผู้เฮ็ดไว้ทานั่น
โอ้ยสุดที่รักของแม่ เจริญเจริญนะลูกเอ้ยไปเจ้าเป็นนายเด้อ ทางปานดวงใจตัวนี้
หวังหลานสองคนนี่ทุ่มเทไว้
ถ่ายอยู่พอถ่ายอยู่ให้น้องก่อนจ้าจังสา
หลานสองคนนี่
ไปให้นี่ไปให้แล้วไปให้ไปท่าแก้มผู้สาวบัดนี้
ฮัลโหลคนสวยเออเด้อลูกเด้อให้มีความมุ่งหวังให้สมความปรารถนาปรารถนาเด้อลูกเอ้ย
เบิ่งนี่ตีนนิ้วมือเขาเป็นหยังยายปีจะว่ามันคือของไผ
เบิ่งปู่เบิ่งย่าเบิ่งพี่เบิ่งน้องเด้อลูกเอ้ยโอ้ย
มันคือของพ่อมันแม่บ่
นั่นลูกเชื่อบัดนี้
เพราะว่าจะเป็นจังซี่เนาะ
จะกี้นะ
เบิ่งนี่ตีนนิ้วมือเขา
พ่อใหญ่ช่องกอดข้อพ่อใหญ่ช่องลึงผมใส่ลึงผมขวาอยู่
ลืมผมนะพักอีพ่ออีพ่อ
เอ
เออ
อ
ไปหาหมอพ่นรัดอีพ่ออีพ่อมันคือบ่เปิด
ไปหาอันนี้คุณ อันนี้คนจะไปทางไหน
ทุ่มสองทุ่มอีพ่อมันคือบ่เปิดอีพ่ออีพ่อ เดี๋ยวดูใจเย็นดูใจเย็น เป็นสาวแล้ว
มาโกโก้นะ
งามพร้อมลูกข่อย ตั้งใจเรียนนะลูกเด้อ เออ พ่อใหญ่แม่ใหญ่มีความมุ่งหวังปู่ย่าเด้อลูกเด้อ